รถติดครับ รถติดแล้ว นี่ครับ ทางนะ ตามมาเลยนะ ทุกอัดด้วย ดูทางดูครับ ทางมีแต่ดินนะ ดูครับ จะจมแล้วครับ โอ้โห ดูครับ ครับ แมคโคร ไม่มีใครมาช่วยหรอครับ เหลือแค่สองคน เอาแมคโครมาแล้วครับ เดี๋ยวพี่ขอขับคนเดียว ช่วยไหมครับ นี่ครับ ดูทางครับ เพิ่งถมใหม่ๆ มานะครับ นี่ทาง โอ้โห ทางอื่นเขาแน่นมากเลย ดินทรายฮะ ดู นี่ครับ แมคโครดันนะ นี่ โอ้โห แมคโครบอกว่าพอแล้วครับ รถเขาแรงนะครับ รถเครื่อง 10 ล้อนะครับ แรงมากนะ นี่ คันนี้ก็คันของผมยังไม่ได้ทุกครับ ลองดูก่อนนะครับ เพื่อนน้อง มันจะชนะไหม ไปเลยนะฮะ โอ้โห ครับ โอ้โห ไปได้ไงครับเนี่ย ดูทางดูครับ นี่ เดี๋ยวตาผมทุกแล้วครับ ดูอีกคลิปต่อไปครับ ผมทุกครับ เราวิ่งทางเนี้ย จบครับ